ความหวังที่ยิ่งใหญ่กับความฝันใฝ่ที่ไม่มีใครเหมือนเจริญสุขกิจอิทธิผู้สร้างตำนาน 50 ปีโสมเกาหลีตังกุยจับ กว่าจะมาเป็นโสมเกาหลีตังกุยจับยาสมุนไพรโสมบำรุงร่างกายตัวแรกของเมืองไทยตำรับยาเลื่องชื่อที่ทั่วประเทศรู้จักกันดีมายาวนานเส้นทางของโสมเกาหลีตังกุยจับเกิดขึ้นจากชีวิตในวัยเยาว์ของเด็กชายผู้ยากไร้จากแดนไกลวัย 8 ขวบทว่าเปี่ยมไปด้วยความอุตสาหะขยันหมั่นเพียรผู้หอบมาแต่ความว่างเปล่าในกระเป๋าเสื้อผ้ามุ่งหน้ามาสู่ดินแดนนี้ด้วยความหวังที่ยิ่งใหญ่และความฝันใฝ่ที่ไม่มีใครเหมือน จวบจนถึงวันนี้โสมเกาหลีตังกุยจับยืนหยัดอยู่ในตลาดมายาวนานครบ 50 ปีเป็นที่รู้จักและยอมรับอย่างแพร่หลายในเมืองไทย ในวัยกว่า 70 ปีของคุณเจริญสุขกิจอิทธิผู้บุกเบิกยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตังกุยจับยาสมุนไพรโสมบำรุงร่างกายตัวแรกของเมืองไทยมีความทรงจำและประสบการณ์ที่ไม่เคยลืมเลือนจากอดีตจนปัจจุบันที่หล่อหลอมให้มีวันนี้
เดิมทีเราไม่ได้เป็นบริษัทนะฮะเป็นร้านขายยาเจริญสุขเภสัชที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วก็มีการผลิตยาด้วยแล้วหน้าร้านก็ขายยาทั่วๆไปเริ่มก่อตั้งบริษัทตอนที่เราย้ายธุรกิจจากขายยาเนี่ยมาผลิตโดยตรงปี 2515 ก่อตั้งเป็นบริษัทเจริญสุขเภสัช หุ้นชิวจำกัดเนื่องจากดินฟ้าอากาศเมืองไทยเราร้อนแต่ผมเป็นเภสัชกรผมเรามีวิธีที่จะปรับปรุงตัวยาเพิ่มเข้าไปให้มันเหมาะสมกับดินฟ้าอากาศของประเทศไทยผมเนี่ยจริงๆมันเป็นสมุนไพรตัวพิเศษสินค้ามันมีราคาสูงถ้าเราซื้อมาเป็นจำนวนมากแล้วก็เราเอามาพัฒนาสูตรให้มันเหมาะสมกับดินฟ้าอากาศ ประชาชนทั่วไปก็สามารถที่จะกินได้ สุขภาพจะได้แข็งแรงกันทั่วหน้า โดยนโยบายผมต้องการให้ชนในชาติแข็งแรงทุกคนนะครับ
โสมเกาหลีตังกุยจับ โอกาสดีๆ ที่ทำได้เลย